สิทธิคนไทยในการรักษาพยาบาลหากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีอาการเฉียบพลันเสี่ยงเสียชีวิตนะครับท่านมีสิทธิ์รักษาฟรีทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกนะครับก็คือสิทธิ์ หก อาการฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่หรือว่า ยูเซฟ นะครับซึ่งหากมี หก อาการเหล่านี้เข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดรักษาฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก หนึ่ง หมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ สอง หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง สาม เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง สี่ ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นหรือมีอาการชักร่วม ห้า แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วนหรือชักต่อเนื่องไม่หยุด หก มีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิตและระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับหากเพื่อนหรือคนใกล้ชิดของท่านมีอาการเหล่านี้รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเจ้าที่มารับตัวไปรักษาพยาบาลหรือเข้าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดทั้งรัฐและเอกชนรักษาฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกตามสิทธิ์ ยูเซฟ เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ โทร หนึ่งหกหกเก้า ครับ